เวลานี้เราหาตั้งแต่สิ่งภายนอก เออวัตถุเงินทองเข้าของนั้นเป็นด้านวัตถุควรแก่ร่างกายที่อาศัยไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นนะเออพอร่างกายสิ้น ลมหายใจลงไปนั้นสิ่งเหล่านั้นไม่มีความหมายนะ ร่างกายหมดความหมายสมบัติเงินทองเข้าของไร่นาสาโทหมดความหมายไปตามๆกัน ทีนี้ใจยังมีความหมายอยู่นั่นเซ ใจไม่ตายด้วยทีนี้ใจก็ไม่มีสมบัติคือธรรมคือบุญเข้าสู่ใจหาตั้งแต่สมบัติภายนอกมาปนปลือร่างกายเอาที่อยู่ที่นอนที่ที่หลับที่ไปที่มาถนนหนทางบ้านช่องเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวให้หรูหราฟู่ฟ้าไปหมดมีแต่เครื่อง ปนปลือร่างกายส่วนใจมีความเดือดร้อนสกปรกโสมมจนจะ กระดิกตัวไปไม่ได้ไม่เห็นใครมีความเหลียวแลใจสกปรกที่สุดทำไมจึงไปปรนปรือแต่ร่างกายมากยิ่งกว่ามาสอดแสวงหาอาถรรธรรมเข้าสู่ใจพอใจได้สะอาดสว่างไสวบ้าง ซึ่งเป็นตัวของตัวแล้วจะพาไปสวรรค์พรหมโลกนิพพานได้พากันสนใจทำความสะอาดแก่ร่างกายปรนปรือร่างกายปฏิ จิตใจให้พากันสาะแสวงหาคุณงามความดีเข้าบำรุงมาเลยจิตใจซักฟอกจิตใจมันหนาแน่นไปด้วยกิเลสตัณหาประเภทใดตัดออกตัดออกเรื่อยๆให้อยู่พอเหมาะพอดีมีธรรมประจำใจสาะแสวงหาคุณงามความดีวันหนึ่งให้ทานอย่าได้ขาดมีมากมีน้อยก็ตามได้เข้าปั้นหนึ่งใส่บาตรยังดีนะเออเศรษฐีมีเงินเป็นล้านล้านก็ตามเขาไม่ได้ใส่บาตรเศรษฐีสู้เราไม่ได้นะเออเรามีข้าวปั้นหนึ่งได้สบาตรนี่เป็นกุศล กุศลอันนี้แหละเข้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรานี่แหละคืออาหารของใจนี่แหละคือเครื่องพึ่งเป็นพึ่งตายของใจถือกลามบ้านช่องถนนหนทางต่างๆที่เต็มอยู่โลกธาตุซึ่งแสวงกันเป็นบ้าอยู่ไม่รู้จักประมาณนี้ไม่ได้มีความหมายนะ ความหมายจริงๆคือบุญคือกุศล ให้แก่ใจเวลานี้ไม่มีใครมองดูหัวใจนะมันมองดูเป็นบ้ากันหมดตั้งแต่ภายนอก เรื่องภายในใจเป็นยังไงยังไงไม่มองดูกันนะนี่ละใจขาดความเหลียวแล